รีประจวบคีรีขันธ์ทับสะแกบ้านสูงบางสะพานใหญ่บางสะพานน้อย
อ่าในชานชาลาที่หนึ่งนะครับผมขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดกรุงเทพกันตังนะฮะ
มาบอมฤตปะทิวชุมพรสวีปาตะโกหลังสวน
ก็จะเข้าจอดใน ชานชาลาที่หนึ่งบางซื่อนะครับผม
ละแมท่าชนะชัยยาท่าฉางสุราษฎร์ธานีนาตาลยะพี บ้านต้องห้วยปิกกระเบียดทานพอฉวางคลองจันดีนาบอน คลองจังชุมทางทุ่งสงที่วังกระปังห้วยยอดตังปลายทางกันตัง มีตั๋วแล้วไปยืนรอชานชาลาที่หนึ่งได้เลยครับ
ก็รถเร็วก็จะจอดเยอะหน่อยนะฮะ
ไม่เข้าใจตั๋วชานชาลาสอบถามเจ้าหน้าที่รถเร็วกันตังหนึ่งหกเจ็ดจะเข้าเทียบชานหนึ่งด้วยครับ สัมภาระของท่านอย่าหลงลืมตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนขึ้นรถหากหลงลืมจะเกิดการสูญหายได้ เมื่อส่งญาติอย่าขึ้นไปส่งบนรถลงไม่ทันอาจจะได้รับอันตรายได้ครับ
อ่าหนึ่งหกเจ็ดมาแล้วนะครับผม เข้าจอดในชานชาลาที่หนึ่งนะฮะ ขบวนนี้ก็จะมีขนถ่ายสัมภาระอยู่นะฮะ
ไม่เข้าใจชานชาลาหรือกระบวนรถสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนจะขึ้นรถด้วยนะครับ รถที่นี้เป็นรถเร็วกันตังขบวนที่หนึ่งหกเจ็ด กรุงเทพกันตังจะเข้าเทียบชานหนึ่งแล้วนะครับ
อ่าก็เป็นรถสายอันดามันนะครับผมกรุงเทพกันตัง สุดเส้นทางเลยนะฮะ
อย่าเดินผ่านไปมาชานชาลาที่หนึ่งหรือจะโง่ที่สาวนอกชานหนึ่งนะครับแล้วเร็วกันตังสายใต้จะเข้าเทียบดูตั๋วดูป้ายดูเลขที่นั่งก่อนจะขึ้นรถ ในตั๋วจะระบุเลขที่นั่งคันที่เอาไว้นั่งตามหมายเลขตั๋วระบุไว้ด้วยนะครับ ไม่เข้าใจตั๋วหรือกระบวนรถรีบสอบถามเจ้าหน้าที่ รถเที่ยวนี้เป็นรถสายใต้นะครับไปกันตังนะครับ
อ่าได้เป็นรถจาก GEA Mickey Mouse นะฮะวันนี้โอ้โหถือว่า
รอให้รถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับรอให้รถหยุดนิ่งก่อนนะครับก่อนจะขึ้นรถเร็วของรถนะครับ รอหน้าหน้าห้องสินค้านะครับหน้า คันที่เก้าหน้าห้อง ห้องห้าเก้า รถเร็วกันตังสายใต้ รอที่หน้ากับรถเร็วกันตังขบวน โดยแต่ว่าเดินป้ายเขาหน้าหน้าขอนะครับหัวที่ระเบิดเพลิงสร้างเอาไว้ไปหัวจอมทาง รถเร็วกันตังที่ออกจากบาง
อ่าขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับผมกรุงเทพ-กันตังนะฮะก็ จะได้สัญญาณออกจากสถานีชุมทางบางซื่อนะฮะ ไม่ค่อยได้ถ่ายกลางคืนนะครับที่บางซื่อแหมมีคนมาถ่าย เยอะแยะเลยดูคลึกครื้นดีนะฮะ วันนี้ได้เป็นรถจาก GEA นะฮะ ถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งคือวันนี้ฝนไม่ตกนะทุกคน ช่วงนี้ในกรุงเทพฝนตกโอ้โหแทบทุกวันเลย ถือว่าวันนี้โชคดี อยู่ถ่ายดึกแล้วฝนไม่ตกนะฮะทุกคนนะ โอ้ยเสียงหวีดลั่นมากแสบแก้วหูนะฮะ อ่าเคลื่อนตัวออกแล้วนะครับ อ่ารถจักรคันนี้มีแอร์นะครับผมติดแอร์นะฮะ วันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน ก็ดูเหมือนรถจะยาว กว่าปกติหรือเปล่า ก็ นอนชั้นสองพัดลมนะฮะสองตู้นะครับผม นอนชั้นสองแอร์ก็สองตู้เช่นกันนะฮะ อันนี้ตู้สุดท้ายแล้วครับ ไปเรากระโดดขึ้นรถเลย อ่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะ